I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing.
โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้นะฮะก็ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนฮะไม่มีสนามประกวด แต่วันนี้ก็จะพามาชมไม้ในสวนของผมเองฮะก็หลายๆคน request มาอยากชมไม้ในสวนผม ก็วันนี้จัดให้ชมประมาณ5-6ต้นฮะก็มีแตกต่างสายพันธุ์กันออกไปครับเป็นตัวอย่างบางส่วนนะฮะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง ครับเรามาชมต้นแรกก่อนเลย ต้นนี้นะครับเป็น สายพันธุ์บ้านนาครับบ้านนาลูกผสมนะฮะบ้านนาลูกผสมหรือบ้านนากายนะฮะก็ต้นนี้ผมตั้งชื่อว่าเพชรไอดานฮะต้นนี้เป็นต้นลูกนะฮะเป็นต้นลูก ตอนที่ซื้อมาตอนแรกเลยนะฮะซื้อมาจากสวนพี่ฝั่งกับพาวุฒิต้นแม่เขาซื้อมาในนามบ้านนาฮะแต่ว่า ต้นแม่ออกไปทางบ้านนา แต่พอให้ลูกมารู้สึกว่าลูกเขาจะค่อนข้างกายฮะเป็น ไปทางโซโคซะเยอะ ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นบ้านนาลูกผสมหรือไม่ก็บ้านนากาย ผมเลยตั้งชื่อว่าเพชรไอดาฮะ ดอกกำลังออกแล้วตรงนี้ก็ เพาะมาตั้งแต่เมล็ดครับ อายุก็น่าจะประมาณ7 ถึง 8 ปีนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเขาใหญ่เยอะครับ แต่ว่าผมดองไว้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางตอนนี้ก็อยู่ในกระถางเมตรประมาณเมตร 10ครับ ตอนนี้ ก็จริงๆก็ควรเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอยู่มาปีกว่าแล้วฮะยังไม่ได้เปลี่ยนเลย <laughs> แล้วก็ ต้นนี้นะครับ ต้น ที่สองนะเป็นสายพันธุ์เขาแกะนะฮะ ต้นนี้พิเศษยังไงก็คือว่าต้นนี้พี่สมศักดิ์บางปะอินนะฮะก็เทพเขาแกะเขาให้ผมมาตั้งแต่เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วให้มาเลี้ยงฮะก็ยังอยู่ฮะตอนนี้ยังอยู่ยังรอดอยู่รอด ออกสนามครั้งแรกครับเคยออกสนามครั้งแรกที่ขอนแก่นครับก็ได้ที่ติดที่2มา ก็เร็วๆนี้ก็จะพาออกอีกครั้งฮะก็อาจจะเป็นสนามที่สุพรรณฮะ ตอนนี้ก็ใบ มาตอนแรกใบเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ก็พอได้อายุก็เริ่มเซตพุ่มเริ่มเซตฟอร์มก็โอเคแล้วฮะตอนนี้ก็อายุประมาณน่าจะ5-6 ปีแล้ว5-6 ปีอยู่กับผมมาตั้งแต่เล็กเลยฮะตั้งแต่เท่านิ้วก้อยเลยตั้งแต่เล็กๆเลยฮะตอนนี้ รักมากฮะ <laughs> อ่ะฮะต้นนี้ พี่ใหญ่ครับเป็นกิ่งตอนราชินีพันดอกครับอายุ ก็ราวๆเกือบ10 ปีฮะ ต้นนี้ผมซื้อจากพี่วิโรจน์ มาเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วครับซื้อมา ตั้งแต่กระถางประมาณ60ประมาณ 70-80 ฮะเอาเข้ารถเก๋งมาฮะตอนนี้ก็ใหญ่แล้วฮะใหญ่สุดในสวนฮะกระถาง2 เมตรแล้ว ก็อลังการมากเปลี่ยนดินทีนึงก็ต้องใช้คนอย่างน้อยๆก็ 2-3 คนนะใช้รอบช่วยกันยก กระถางใบเนี้ยประมาณ 4-5 คนนะยกแค่กระถางเปล่านะฮะยังไม่รวมดินไม่รวมต้นไม้ ก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งเหนื่อยฮะก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะด้วย แต่ตอนนี้ก็รักเหมือนกันนะฮะตอนนี้ก็ลูกรักเลยอยู่กันมาตั้งแต่เริ่ม ทำสวนใหม่ๆแล้วตอนนี้ แล้วก็ ต้นนี้ก็กิ่งตอนต้นรักอีกต้นหนึ่งฮะต้นนี้ก็ ซื้อมาเมื่อเปิดสวนใหม่ๆเลยต้นละ500ครับซื้อมาตั้งแต่กระถางเล็กๆครับแล้วก็ มาตัดตะขาบ พอตะขาบพอรากได้ฮะผมก็ตัดกิ่งใหม่เริ่มใหม่เหมือนกันต้นนี้ ต้นนี้ยกออกสนามประมาณ5 ครั้ง ที่1 ถึง 5 ครั้งนะฮะแล้วก็ยอดเยี่ยม1รอบครับยอดเยี่ยมที่สนาม สวนอาราเล่ครับสวนพิเล่ งานประกวดชวนชมออนไลน์ครั้งที่2ฮะได้ยอดเยี่ยมต้นนี้ฮะ ก็จริงๆก็เตรียมไว้งานสุพรรณฮะแต่คงไม่ทัน <laughs> ก็อาจจะยก soco ไปฮะงานสุพรรณต้นนี้ก็คงต้องเฝ้าสวนฮะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนดินด้วยเดี๋ยว เอาไว้รอสนามหน้าเอาไว้พร้อมแล้วค่อยออกค่ะตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมฮะ กำลังจะแตกใบพร้อมดอกครับตอนนี้สนามหน้าน่าจะเป็นที่อยุธยานะฮะก็อาจจะทันหรือเปล่าก็ยังไม่แน่นอนนะต้นนี้ไม้ต้นนี้ตั้งแต่ตัดรากเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็ตัดกิ่งก็2 ปีครับ2 ปีตัดกิ่งตัดคือตัดขาดเลยนะฮะแล้วก็รากนี่ก็ตัดขาดนะครับรากตะขาบตัดทำใหม่ฮะต้นนี้มันไม้สร้าง 100% เลยฮะมีแค่ตรงกลางฮะตรงกลางที่ใช้ได้ส่วนกิ่งกับส่วนรากใช้ไม่ได้ฮะก็เลยตัดทำใหม่เลย ตอนนี้ก็ เป็นน้องใหม่ฮะเพิ่งเอาเข้าสวนมาเมื่อ น่าจะปลายปีที่แล้วครับต้นนี้ฮะต้นนี้มาจากน้องเป้สุพรรณนะฮะต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่ราคา ค่อนข้างสูงด้วยที่ผมซื้อเข้าสวนเป็นครั้งแรกครับต้นนี้จะมี2ต้นนะฮะที่ผม ปกติไม้สวนผมจะเป็นเลี้ยงเองมาตั้งแต่เด็กๆแต่จะมีคู่นี้ครับที่ถูกใจก็เลยซื้อมาฮะปกติผมไม่ค่อยซื้อไม้ราคาหลักหมื่นฮะแต่ก็ในต้นนี้ก็เป็นต้นแรกครับที่ผมซื้อเข้ามาเพราะว่าถูกใจด้วย ก็ ออกสนามครั้งแรกเมื่อ ต้นปีมกราฮะต้นปี62ก็ได้ที่2ฮะที่2งาน ชวนชมบ้านด่านเกวียนนะครั้งที่2ก็ไปในรุ่น soco 40 เซนฮะก็ได้ที่2มา ก็โอเคนะฮะภูมิใจ ก็โอเคฮะก็นี่ก็เป็น คนดูแล ของสวนผมก็มี2คนฮะมอสกับพายฮะช่วยกันปลูกฮะก็วันนี้ก็กำลังปลูก บ้านนากิ่งเสียบฮะต้นนี้ ในกระถางเมตร 30นะฮะกำลังปลูกพอดีเลย เนี่ยก็ปลูกคนชมไม่ใหญ่ครับต้องใช้คน ดูแลใช้คนช่วยยกใช้คนปลูกก็หลายหลายคนฮะทำคนเดียวทำไม่ไหวฮะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ คู่นี้ฮะต้นนี้ก็เพิ่งเอาเข้ามาจากสวนน้องเป้นะฮะเอามาเมื่อปลายปีที่แล้วสวนต้นนี้นะฮะเป็นไม้เพาะเมล็ด เพชรไอดาเหมือนกันฮะแต่นี้ก็เป็น พี่น้องกับต้นดอกดกฮะแต่ต้นนี้เปลี่ยนกระถางบ่อย เปลี่ยนบ่อยเลยโตไวฮะก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระถาง1.70 เมตรแล้วฮะตอนนี้ก็ขึ้นเป็นว่าที่แม่พันธุ์แล้วฮะเพาะมาใบค่อนข้างบิดสวยฮะลูกเขาก็ตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะผมก็ใช้ชื่อคำว่าเพชรใบนา F เพชรไอดา F1 อยู่ครับตอนนี้ฮะยังไม่ตั้งชื่อใหม่ ความแปลกของก็คือใบบิดค่อนข้างบิดอ่อนๆฮะแต่เป็นโซโคนะฮะแล้วก็ดอกค่อนข้างดกครับแต่ว่าอาจจะดกไม่เท่าต้นพี่น้องกันนะแต่ก็ดกไม่แพ้กันฮะ ก็โอเคนะฮะก็ <laughs> สำหรับ ท่านใดที่สนใจ ลูกไม้ไซส์เล็กๆนะฮะทางสวนเรามีจำหน่ายนะฮะก็ถ้าสนใจก็เข้าไปที่ Facebook นะฮะกดค้นหาคำว่าสวนชวนชมบิ๊กอุยนะฮะท่านจะเจอเพจนะฮะท่านเข้าไปติดต่อได้เลยนะฮะแต่ก็จะขออภัยณที่นี้ด้วยถ้าผมตอบช้าหรือ ตอบนานแต่ผมตอบทุกคำถามนะครับอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าก็อย่างท่านเห็นนะ ตอนช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเที่ยงอาจจะต้องเข้ามาดูแลต้นไม้ก่อนจัดส่งต้นไม้ก่อนและบางทีเย็นๆถึงจะกลับไปตอบคอมเมนต์กลับไปตอบปัญหากลับไปตอบคำถามของท่านนะฮะก็ถ้าช้าหน่อยขออภัยนะที่นี่นะฮะเพราะว่าดีว่าเพจผมทำงานคนเดียวครับไม่ได้เอาใครเข้ามาวุ่นวายในเพจครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตอบไม่ตรงคำถามตอบไม่ตรงประเด็น ตามที่ท่านสนใจนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะทางเพจมีจำหน่ายทั้งเมล็ดทั้งพันธุ์ต้นเล็กเลยนะฮะต้นเล็กๆยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ก็โอเคครับสวัสดีครับ
Summer.